เกมส่งเสริมการขายเพื่อให้ผู้บริโภคจดจำผลิตภัณฑ์ บนเว็บไซต์สังคมออนไลน์ กรณีศึกษา ฮาจิบังราเมน หน้ากติกาการร่วมรับรางวัล จะบอกถึงรางวัลและกติกาการเข้าร่วมเล่นเกม ฮาจิบัง Game มีทั้งหมด 3 ด่าน ด่านที่ 1 เป็นเกมแข่งกินราเมน ให้ผู้เล่นกดปุ่มตัวเลขที่คีย์บอร์ดเพื่อกินราเมน ภายในเวลา 30 วินาที กินราเมนกดเลข 8 ดื่มน้ำกดเลข 0 ด่านที่ 2 เกมบะหมี่หมายเลข 8 เป็นเกมคำนวณ โดยให้ผู้เล่นเติมโจทย์เลขให้สมบูรณ์ โดยผลลัพธ์ในแต่ละข้อจะเท่ากับ 8 ภายในเวลา 60 วินาที ถ้าผู้เล่นตอบผิดจะหัก 1 คะแนน ด่านที่ 3 เป็นเกมใช้ความจำ ให้ผู้เล่นจำเมนูราเมง แล้วเลือกชื่อให้ตรงกับภาพ ภายในเวลา 60 วินาที ถ้าผู้เล่นตอบผิดจะหัก 1 คะแนน โดยผู้เล่นสามารถกดปุ่มใช้ตัวช่วย เพื่อดูเมนูทั้งหมดได้ 3 ครั้ง เมื่อเล่นครบทั้ง 3 เกม จะมีการรวมผลคะแนนทั้งหมด ผู้เล่นสามารถกดปุ่มแบ่งปันเกม เพื่อชักชวนเพื่อนให้เข้ามาร่วมเล่นเกมลงบนกระดานข้อความได้ คะแนนที่รวมทั้งหมดจากการเล่นเกม จะนำไปใช้ในการหมุนวงล้อสะสมไอเทม โดยคำนวณจากราเมน 10 ชาม สามารถปลดล็อกวงล้อหมุนได้ 1 ครั้ง ไอเทมที่ได้จากการหมุนวงล้อ สามารถแบ่งปันลงบนกระดานข้อความของผู้เล่นได้ ผู้เล่นสามารถหมุนวงล้อสะสมไอเทมได้จนกว่าจำนวนราเมงจะมีน้อยกว่า 10 ชาม ไอเทมที่ได้จากการหมุนวงล้อจะมาเก็บที่หน้าคอลเลกชัน ถ้ามีไอเทมครบทั้ง 8 แบบ จะแสดงปุ่มรับรางวัล เพื่อผู้เล่นสามารถกดเข้าไปรับโค้ด เพื่อนำไปแลกรางวัลกับทางร้านได้ การส่งของขวัญ ผู้เล่นสามารถเลือกส่งไอเทมที่มีให้กับเพื่อนได้ โดยไอเทมที่สามารถส่งได้นั้น ผู้เล่นจะต้องมีมากกว่า 1 ชิ้น เมื่อกดส่งของขวัญแล้ว จะมีการแจ้งเตือนไปที่กระดานข้อความของเพื่อน เมื่อเพื่อนกดรับไอเทมของขวัญแล้ว จำนวนไอเทมของผู้เล่นจะลดลง และไปเพิ่มให้กับเพื่อนแทน การชวนเพื่อนสามารถกดปุ่ม Invite Friend เพื่อสามารถเลือกเพื่อนที่จะส่งคำเชิญได้ ส่วนของลำดับคะแนนจะเรียงตามคะแนนสูงสุดของผู้เข้าใช้แอปพลิเคชัน โดยจะเก็บเป็นคะแนนสะสมทั้งหมดจากการเล่นเกมตั้งแต่การเข้าใช้งานครั้งแรก